สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
หนูเจอคำถามที่ว่าทำไมหนูต้องเอาคลิปน้องมาลง TikTok หนูอยากให้คุณภาพชีวิตน้องดีขึ้นค่ะ หนูอยากให้น้องเรียนจบสูงๆ มีอาชีพติดตัวที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ น้องไม่มีบ้านค่ะ ตอนนี้น้องอาศัยอยู่กับยายอยู่กับพ่อ แล้วก็บ้านที่น้องอยู่เป็นบ้านญาติค่ะ ถ้าวันหนึ่งที่ไม่มียายน้องจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง หนูอยากให้น้องอยู่ในสังคมปัจจุบันได้ค่ะ โดยที่น้องไม่ ไปกินข้าวไหน
หนูเดินไป
เดินไปแบบใส่ไม้พยุงตัวเหรอ หนูคือบ่ไปโรงเรียน
ไม่หนูเป็นไข้
อ๋อ เป็นไข้ก็เลยบ่ไปโรงเรียน เอ้าเราอยู่บ้านกับผู้ใด
กับยายค่ะ
อ๋อยายอยู่บ้าน
เวลาไปทำกิจกรรมโรงอาหารก็ต้องเดินไป
อ๋อ เดินไป
ถ้าปวดขา
น้องไม้กินข้าวยัง อ๋อ กินแล้ว ปวดขาก็ไม่
บางทีก็ทำอยู่ห้องบางทีก็ทำตรงโรงอาหารค่ะ
อ๋อ แล้วคุณครูช่วยไหม เวลาเดินอ่ะ
บางทีก็ช่วยบางทีก็ไม่ช่วย
อ๋อ ช่วยเป็นบางที แบบนี้หนูกลัวรถไหม ไม่กลัวรถเหรอ รถวิ่งเร็วมากเลยนะแถวบ้านเราอะ ถ้าเกิดได้รถ ถ้าเกิดเราได้รถวีลแชร์สักคันคงจะดีเนาะ เดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้ ได้รถวีลแชร์แบบเป็นไฟฟ้าปรับได้ แล้วไปโรงเรียนแล้วใครไปส่งอ่ะ
พ่อค่ะ
อ๋อ พ่อไปส่ง
เวลาจะลงก็คือจะมีเพื่อนเอาไม้มา
อ๋อ เพื่อนเอาไม้พยุงตัวมาให้เวลาจะลงรถ
เอานี่แมวให้น้องไม้เนี่ย เอาป้าหมอเอาหลอกลูกเนี่ยให้น้องไม้เอาเก็บตังค์ไว้เอาเก็บตังค์ไว้กินลูกชิ้นตอนเย็นดีกว่าเอาถือไงอะทำไงเอาวางไว้ตรงนี้เนาะ วางได้ไหม
เย็นขา
อ้าว
ได้อะไปตรงของเย็นขา
เย็นข้าที ไปส่งซะนะไป
มา
โอ้ยมาไม่กัดบ่ละเม กัดบ่เนี้ย
จะมาแล้ว
ไป
หนูเจอคำถามที่ว่าทำไมหนูต้องเอาคลิปน้องมาลง TikTok หนูอยากให้คุณภาพชีวิตน้องดีขึ้นค่ะ หนูอยากให้น้องเรียนจบสูงๆ มีอาชีพติดตัวที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ น้องไม่มีบ้านค่ะ ตอนนี้น้องอาศัยอยู่กับยายอยู่กับพ่อ แล้วก็บ้านที่น้องอยู่เป็นบ้านญาติค่ะ ถ้าวันหนึ่งที่ไม่มียายน้องจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง หนูอยากให้น้องอยู่ในสังคมปัจจุบันได้ค่ะ โดยที่น้องไม่ถูกเอาเปรียบ ทุกวันนี้น้องใช้เงินเดือนคนพิการค่ะในการยังชีพ ตอนนี้น้องเรียนอยู่ชั้นป.6 ค่ะกำลังจะจบแล้ว แต่หนูไม่รู้ว่าน้องจะได้เรียนต่อหรือเปล่านะคะ เพราะทางบ้านน้องยากจนค่ะ น้องพิการตั้งแต่กำเนิดค่ะ เวลาที่น้องอยู่โรงเรียนน้องใช้ไม้พยุงตัวค่ะ เวลาที่น้องเข้าห้องน้ำน้องจะคุกเข่ากระดือไปค่ะ หรือไม่น้องก็คลานไปค่ะ ขาน้องอ่อนแรงเดินไม่ได้และไม่สามารถผ่าตัดได้ค่ะ แม่น้องเสียชีวิตตั้งแต่น้องยังเด็กๆค่ะ เวลาไปไหนมาไหนน้องใช้สเก็ตบอร์ดค่ะ น้องเจอปัญหามากมายค่ะ และน้องก็มีตราบาปในชีวิต ซึ่งตรงนี้หนูเล่าไม่ได้นะคะ แต่น้องสู้ชีวิตมากค่ะ น้องผ่านมันมาได้ ต่อจากนี้หนูขอให้โลกใบนี้ใจดีกับน้องบ้างนะคะ วันนี้มีพี่ๆนักข่าวติดต่อมาบ้างแล้วค่ะ น้องคงได้รับการช่วยเหลือเร็วๆนี้ รถวีลแชร์แบบไฟฟ้าน้องยังไม่มีนะคะ ถ้าน้องได้สักคันน้องคงใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ น้องคงสะดวกเวลาไปไหนมาไหน และปลอดภัยเวลาข้ามถนน พี่ๆที่อยากบริจาคสิ่งของให้น้องติดต่อผ่านหนูได้เลยค่ะ ของถึงมือน้องแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้หนูอยากขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยดันคลิป support ทางจิตใจน้องได้กำลังใจเยอะมากค่ะ และหนูขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังท้อในชีวิตนะคะ ตั้งสติเดินหน้าทุกปัญหามีทางออกค่ะ หลังจากที่เป็นข่าวก็มีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อมาบ้างแล้วค่ะ หนูขอบคุณแทนน้องมากๆนะคะ หนูจะมาอัพคลิปน้องบ่อยๆนะคะ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ